บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นได้เจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไหร ก็ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ครับ จะให้กล่าวถึงคุณครูดำรงวงคำ ท่านมาสอนที่โรงเรียนบ้านหนองพังพวยของเราแห่งนี้ ในตำแหน่งครูอันทรงคุณค่าจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 3 เท่าที่ได้ร่วมงานกับท่านคุณครู คนนี้มา ก็พอจะกล่าวได้ว่า ท่านคุณครูดำรงวงคำท่านเป็นครูที่ มีความรู้ความสามารถอย่างเพียบพร้อม มีจิตวิญญาณแห่งความเป็นครูอย่างครบถ้วน ดังจะเห็นได้จากงานสอนก็ดี กิจกรรมทุกอย่าง ท่านทำได้ ดีจริงๆ ซึ่งถ้าเปรียบกับ อายุของท่านนั้น ท่านเป็นวัยที่เกษียณอายุไปแล้ว แต่ในความเป็นจริงนั้น ท่านได้ ทำงานเหมือนกับครูบรรจุใหม่จริงๆ ครับในส่วนของผมที่ได้สัมผัสกับท่านมา ก็ยังอดภาคภูมิใจในตัวของท่านครูดำรงวงคำไม่ได้นะครับ ก็อยากจะบอกท่านว่า หลังจากนี้ไป ขอให้ท่านใช้ชีวิตหลังเกษียณให้มีความสุข และให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง และก็อย่าลืมว่า ครอบครัวบ้านหนองพังพวยของเรายังอบอุ่น และยินดีต้อนรับท่านเสมอ ความสัมพันธ์อันลึกซึ้งสำหรับพวกเรานั้น เราคงจะไม่มีอะไรกันมากมาย นอกจากแสดงความยินดีกับท่าน ที่ได้ท่านได้ พักผ่อนใช้เวลาที่เหลืออยู่ กับชีวิตและครอบครัวอย่างเป็นสุข ครับผม
พี่ดำรงนายกเขายังไม่ออกเลย อยากให้พี่อยู่เหมือนนายกอ่ะ พูดเล่นนะพี่นะ ตั้งแต่พี่มาอยู่เนี่ย มันถึงเวลามันจะสั้นนะแต่ หนูก็มีความรู้สึกว่าผูกพัน พี่ไปแล้วอย่าไปรับนะพี่นะต้องกลับมาเยี่ยมมาเยียนน้องๆมั่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะขอแสดงความในใจ สำหรับคุณครูดำรงนะคะ คุณครูดำรงเป็นครูที่น่านับถือ เท่าที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ย นะคะ คุณครูดำรงเป็นบุคคลที่ น่ายกย่อง นะ งานอะไรทุกสิ่งทุกอย่างไม่เคยบ่น ทำน้องๆให้ทำอะไรแกก็ทำนะคะ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ สิ่งเหล่านี้ ก็คือได้ใจคุณครูทุกคน เพราะว่าพี่แกเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือด้วย พวกเราทุกคน รักคุณครูดำรงค่ะ ส่วนในใจแล้วเนี่ยไม่คิด ไม่อยากให้แกไปนะคะ อยากให้อยู่ร่วมงานกันตลอดไป แต่ด้วยสุขภาพของแกเราก็เข้าใจนะคะ ก็เลย ก็ต้องตัดใจกันบ้าง นะ ที่อยู่ด้วยกันเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วแกก็จะมีแต่ ความเอื้อเฟื้อนะคะ ทำอะไรไม่เคยพูดไม่เคยบ่น ทำอย่างเดียว นะคะ ในด้านการสอนแกก็ให้ความรัก ความเอ็นดูกับลูกศิษย์ทุกคนนะคะ พูดจากับลูกศิษย์ดีมากนะ เด็กๆก็รักท่านนะคะ วันนี้ เป็นที่น่าเสียดายนะคะ ที่จะไม่ได้ร่วมงานด้วยกัน ก็ได้บรรยายออกไปแล้วจากความในใจนะคะ ก็ ถ้าไม่ได้มาร่วมงานกัน ก็ ขอให้ท่านเนี่ย ให้คุณครูดำรงดูแลสุขภาพด้วย แล้วถ้า มีกิจการอะไร นะคะ ยินดีเสมอที่จะ ช่วยดูแล ท่านนะคะ แล้วก็ ถ้าโรงเรียนมีงานอะไร เราก็ยังนึกถึงท่านอยู่เสมอ ก็ให้มาร่วมงานกันเป็นครั้งคราวได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน
กาลเวลาเวียนมาน่าใจหาย
ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย
แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง
คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน
ตรากตรำงาน
อย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาโรงเรียนเราให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย
สวัสดีครับ ผมนายดำรงวงศ์คำ ครูผู้ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดิน ได้มาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนนี้เมื่อพ.ศ. 2560 62 นะครับนั่นว่ามาอยู่นี่ได้2 ปีแหละครับ ก็มาอยู่ด้วยความอุ่นของคณะครูผู้บริหาร โดยตอนที่มาอยู่นั้นคือผอ.สามารถแสงสน แล้วก็คณะครูและนักเรียนที่น่ารักนะครับ แล้วก็ในการดูแลของผอ.และคณะครูดูแลเหมือนญาติครับเพื่อคณะครูก็ดูแลเราเหมือนพ่อคนหนึ่ง เราก็มีความอบอุ่นได้ดูแลเด็กก็น่ารักทุกๆคน ก็มีความอบอุ่นนะครับ เพราะว่ามาอยู่แล้วมีความสุข สนุกสนานกับการเรียนการสอน ก็ในการดูแลของคณะครู ครูเป็นลูกๆทุกคนน่ารักทุกคน เพราะว่าแล้วก็คณะกรรมการศึกษาทุกคนครับที่ดูแลใจใส่ทั้งดูแลพวกคณะครูแล้วก็โรงเรียน โรงเรียนก็น่าอยู่ครับ เพราะว่าร่มรื่นน่าอยู่ ก็พอดีมาปีการศึกษานี้ก็พอดีทางเบื้องบนก็ตัดงบประมาณไปช่วงหนึ่ง ก็พอดีหมดอายุการอะไรนะก็เรียกว่าจ้างต่อเลยก็จะขอหยุดพัก ก็ขอให้ลูกๆทุกคนและนักเรียนทุกคนคณะผู้ปกครองทุกคนนะครับ ก็มีความสุขความเจริญครับ ที่สิ่งหนึ่งใดก็สมความปรารถนาครับ ขอบคุณครับ
ได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพี ไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ